ทีมข่าวบลูสกายนะคะวันนี้มีช่างภาพมาสอง คนแบกเครื่องหนึ่ง แล้วก็ driver หนึ่ง driver นี่เป็นคนดูแลรับผิดชอบของเราชีวิตเราโหลดน้ำโหลดน้ำแข็งอย่าลืมบอกชื่อน้ำแข็งมาด้วยล่ะ
ค่ะ บอกแล้วค่ะ วันนี้แบตกล้องเรามีสิบก้อนค่ะพี่
แบตกล้องมีสิบก้อนค่ะทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะจ๊ะ
ห้าเกือบหกกิโลเมตรค่ะ ซิกแซกด้วยนะประมาณเจ็ด
อ๋อพอนะแบตสิบก้อนพอ แต่ว่ามันร้อนมาก
ใส่หลังเหมือนเมื่อวานไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ เราอาจจะต้องเราอาจจะต้อง แต่แบตเราแช่อยู่ในรถ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เครื่องของเราเนี่ยร้อนมากนะคะจนกระทั่งเนี่ยการถ่ายทอดสดต้องดับลงไปคุณรัตยาแล้วเราก็แบกเอาเครื่องเนี่ยเข้าไปในรถแล้วเปิดแอร์เต็มที่สตาร์ทรถเปิดแอร์เต็มที่หมดน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ให้คนนะคะ ให้รถเอ้ยให้ให้กล้อง
นะ หมดน้ำมันเป็นประมาณห้าร้อยบาท
<laughs>
ให้ให้เครื่องเรา
ให้เครื่องเต่า
เอ่อพอเครื่องเนี่ยเอ่อเย็นแล้วเราก็ถึงได้ถ่ายทอดสดได้นะคะเพราะว่าพัดลมเนี่ยมันเป่าไม่ทันแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนมันพัดเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ มันร้อนมาก แล้วตอนนี้ปิดอีกแล้ว เดี๋ยวมันระเบิดอีก เปิดไว้ก่อนให้มันระบาย
เราต้องระบายค่ะต้องระบาย ใช่มันเมื่อวานเกือบระเบิดมันไหม้
เมื่อวานมันระเบิด
พอมันระเบิดปุ๊บเนี่ยจะคาหลังคิวค่ะ
อย่าหมุนหมุนอย่าหมุนคิว
จะระเบิดไปที่หลังคิว
มันหมุนอีกแล้ว
แต่คิวไม่ต้องห่วงนะคะเรามีรถพยาบาล
มันมีรถพยาบาลนะ
ในนั้นมียาแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็กปปสเปิดทางตลอดถึงโรงพยาบาลรวดเร็ว
ใช่ค่ะแต่ไม่ระเบิดดีกว่าค่ะคิว วันนี้ร้อนจริงๆคือโอ้โหดูน้องคนนี้สิคะมายืนชุมนุมด้วยมาถือธงด้วยค่ะ เอาธงมาเองด้วยธงมาทำมาจาก ที่ตกปลา โอ้โหจับพุงเลยค่ะ ค่ะ สามคนนะคะ
แม่ค่ะ
อ๋อนี่คุณแม่ค่ะนึกว่าพี่น้องคุณแม่นะนี่สองคนพี่น้อง โอ้จะเอาธงมาเองเลย
เปล่าค่ะหนูอยู่ ขอจับมือหน่อยนะคะหนูดูทุก
พี่ป้องค่ะโอ้โห ธงกลายเป็นสัญลักษณ์นะคะของการชุมนุมที่ผู้คนแบบอยากถืออยากโบกอ่ะมันมีการแสดงออกถึงความรักชาติอย่างที่สุดฮะ
ผู้ชายอยากถ่ายรูปสาวหมวยสวยอึม
พุทธาทำงานค่ะพุทธา
ทำอยู่ครับทำอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ซอยรวมเจริญ เพชรเกษมสามหนึ่งนะคะ ทีมงานบุษกายของเรามาอีกคนหนึ่งแล้วค่ะมาคิวเปลี่ยน คิวเปลี่ยนไปเป็น คิวเปลี่ยนเป็นปุ้มเต่าปุ้มค่ะเต่าคิวเปลี่ยนไปเป็นเต่าปุ้มแล้วหลังเต่าตัวนี้น้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนจากคิวไปเป็นปุ้มแล้วค่ะตอนนี้ค่ะปุ้มของเราก็ปกปิดใบหน้าไม่ใช่ว่าเป็นทันตแพทย์
ตัวดำ
เพชรเกษมสามสิบเอ็ดทับสามนะคะ ค่ะ อ๋อ ต้นไม้น้อยมากย่านนี้ค่ะแนะนำว่ากทมนะคะต้องปลูกต้นไม้ค่ะ เพื่อผู้ชุมนุมรุ่นถัดไปจะได้เดินท่ามกลางความร่มรื่นมากกว่านี้นะคะหมายถึงว่าถ้าบ้านเมืองยังวิกฤตและมีการชุมนุมคราวหน้า โอ้โห นี่ใส่เสื้อลายหน้ากากของไข่สมชายลายปลาของไข่สมชายค่ะ ทีมงานที่ใส่เสื้ออาชมาพุทธานี่แหละค่ะจะทำหน้าที่ช่วยท่านผู้ชมและมวลมหาประชาชนถ่ายรูปกับลุงกำนันให้นะคะ อุ้ย ซีคอนซีคอนบาย โปรดจงทราบเถอะค่ะท่านกำลังใช้นายตำรวจใหญ่ถ่ายรูป แกตำรวจพุทธาค่ะ วันนี้มีคุณวิทยาแก้วพลาไดคุณอิสระสมชัย พี่สาธิตวงศ์หนองเตยค่ะ ลุงแซมดินนะคะ แล้วก็พี่แม่นม่านสจต๊อกสจตายค่ะต๊อกกับตายค่ะนี่ใส่เสื้อใส่เสื้อนะคะวันเผด็จศึกแล้ววันเผด็จศึกแล้วตัวละ
สามร้อยครับ
สามร้อยบาทรายได้มอบให้กับปปสนะคะและเพื่อใช้ในวันเผด็จศึกนะไปซื้อได้ที่เต็นท์สจต๊อกสจตายค่ะอยู่ที่ตรงติดกับเต็นท์ป้อมปราบทางด้านทางเข้านะคะ คุณวิทยาแก้วพลาไดวันนี้มากับเราตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเดินไกลมากค่ะแล้วจะเดินประมาณสามสิบกิโลค่ะคือเราหยุดแล้วใครก็ยังเดินต่อ
<laughs> เออ
ร้อนมากค่ะพี่
วันนี้อากาศเขาก็บอกว่าพระอาทิตย์ใกล้โลกมากสุดนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเหลืออีกสักห้าหกนาทีจะใกล้โลกสุดแล้วก็แต่ละคนก็จะไม่มีเงาตัวเองเพราะมันจะตั้งฉากเลยคราวนี้ดูที่ว่า
แต่เรายังมีเงาหัวใช่ไหมคะ
มีมีหัวเรายังอยู่ไม่ต้องกลัว <laughs> หัวเฉลิมขาดก่อนหัวเราอยู่แล้ว
เออพี่คะมีหลายคนถามว่าวันเผด็จศึกเรานี่จะประมาณเมื่อไหร่คะเขาต้องให้ถามพี่ค่ะ
อ๋อ เอ่อผมคิดว่าวันที่สามสิบลุงกำนันจะมีคำตอบให้
ประกาศใช่ไหมคะอันนั้น
ประกาศประกาศเสร็จแล้วประกาศเสร็จแล้วก็ นับบวกหน้าถอยหลังก็ไม่เกินสามวันจากวันที่ลุงประกาศ
จากวันที่ประกาศสามวันก็จะเป็นวัน
ว่า สมมติว่าลุงประกาศวันที่เอ่อห้าวันที่สิบวันที่สิบห้าก็นับจากสิบห้าไปไม่เกินสามวันก็จบแล้ว
นับจากสิบห้าไปไม่เกินสามวันหรือถอยหลังจากสิบห้ามาสามวัน
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนั้นจบ
นะ
ก็คือดูผลจากศาลรัฐธรรมนูญ่
เอ อผมคิดว่าโดยจริงๆแล้วเราเริ่มต่อสู้ตั้งแต่ไม่มีเรื่องในศาลรัฐธรรมนูญเลยนะ
กฎหมายนิรโทษกรรมเราต่อต้าน
แล้วก็วันนี้ขนาดเกาหลีเรือล่มคนตายนิดหน่อยนะ
ค่ะ
เขายังลาออก
เราไม่น่าเชื่อเลยเมื่อเช้านี้ข่าวนี้ถูกโพสต์บน
แล้วก็นายกประเทศไทยนี่โดนชาวนาเป็นล้านครอบครัวไล่เพราะโกงเขาแสนกว่าล้าน
โกงชาวนา
แล้วเขาฆ่าตัวตายไปสิบสองคนแล้วไม่มีความรับผิดชอบนิดเดียว
ไม่ค่ะ
บอกว่าในสากลโลกเนี่ยแกหน้าด้านที่สุดแล้วเพราะมีความชอบธรรมพอที่จะจัดการกับรัฐบาลหน้าด้าน
ค่ะ คือวันนี้ถ้าลาออกย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนี่ก็แทบจะอยู่ยากนะเพราะว่าข่าวแกกระฉ่อนไปทั่วโลกค่ะขอบคุณคุณวิทยาแก้วพลาไดค่ะมาถึงเวลานี้เราอยู่ตรงที่บริเวณ
อยู่ยากแล้วอยู่ยาก
เอ่อคอนโดมิเนียม ซึ่งมีชื่อว่า Bangkok Horizon เพชรเกษมค่ะ Bangkok Horizon เพชรเกษมใช่ใช่ตรงหนึ่งสี่เจ็ดสนุกเกอร์คลับ ตรงนี้มีร้านหมูทอดพิจิตร กับสวนอาหารบ่อตกกุ้ง มีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแซ่บเวอร์ด้วยยี่สิบบาท แถวนี้คึกคักดีไม่เคยไม่เคยมาเลย สยามเคยมาไหม อืมเอาแล้วไงคะมาเริ่มมาแล้วค่ะเห็นไหมคะทุกคนต้องใช้วิธีนี้หมดค่ะเพราะว่าแดดเนี่ยมันสะท้อนขึ้นมาคือเราบังอย่างนี้ เราบังอย่างนี้ไม่พอมันขึ้นมาอย่างนี้และซ้ายและขวาค่ะ แต่พี่ปองใส่หมวกไม่ได้พี่ปองเลยต้องแบบคลุมหน้า เป็นสาวมุสลิมอย่างนี้ แต่ลายทหารเพราะพี่ปองอยากจะบอกทหารที่เขาโกรธเกลียดแล้วก็ทำใบปลิวต่อต้าน การชุมนุมของกปปสเนี่ยอยากให้พี่ทหารรู้ว่าการชุมนุมของกปปสนั้นพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้ว เท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ
และในการทำเนี่ยเราทำด้วยความรักและภักดีต่อพี่น้องเพื่อนร่วมชาติของเราทุกคนทุกสถาบัน นะคะคนที่คุณควรจะต้องหันหลังแล้วหันปลายปากกระบอกปืน แห่งมนุษยธรรม พุ่งชี้ไปคือยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์นะเนี่ยจัดตั้งกองกำลังเสื้อแดงกับพี่ชายและพี่สาวและคนชุดแดงวันนั้นฆ่าทหารตายเป็นใบไม้ร่วง คุณยังไปตะเบะให้กับผู้หญิงพันนั้นคุณยังไปให้สถานที่ทำงานของทหารกับผู้หญิงคนอย่างนั้น คุณทำอย่างนั้นได้ยังไงอันนี้ทหารต้องคิดนะคะนายพันทั้งหลายที่ทำใบปลิวอยู่ในเวลานี้ท่านต้องคิดแล้วล่ะค่ะความยุติธรรมมีจริงความยุติธรรมนั้นอยู่คู่กับโลกใบนี้จริงแต่ความยุติธรรมนั้นไม่มีเลยภายใต้การบริหารจัดการของยิ่งลักษณ์ค่ะ พี่เห็นใบปลิวแล้วพี่แบบนึกอนาถวาสนา ด้านหน้าของเรานะคะเป็นรถขบวนนำ คุณถนอมอ่อนเกตพลใส่งอบ
ใจงอกด้วย
ค่ะทุกคนต้องโพกผ้าหมด สมัยก่อนเราเห็นคนทำงานโพกผ้านั้นเลยว่าเออเขาโพกทำไมเนาะเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเราเร่งฝีเท้าค่ะเราตกมาแล้วค่ะ
เราเข้าใจแล้วค่ะ
เสียงเพชรเกษมยังดังไหมคะ เป็นงี้ทุกทีเลย พอร้องลูกกำนันสู้ๆอยู่พอเอาไมค์มาจ่อปั๊บ เป็นงี้ทุกทีเลย นั่นนั่นนั่นป้าป้าป้า ตอนลงรถมาทีนี้ตอนลงรถมาซื้อเลยนะ น้ำเปล่า แล้วเออแค่เนี้ย เออ ไฮเนเก้นเอ้ยไม่ต้อง เขตบางหว้าภาษีเจริญกรุงเทพมหานครชุมชนแถวนี้ค่ะ เป็นเขตของโกวิทธรณาสกสุธานิติพานนท์ เพชรเกษมคนเยอะค่ะอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพชรเกษมคนเยอะมาก
สู้ ค่ะสู้สู้สู้ค่ะสู้ไล่มันออกไปเลย สู้สวัสดีค่ะ